ทางด้านคุณจรณเวทศักดิ์ศรีค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทคลาสสิกออสซิลิสฟิวเจอร์หรือพี่จุ้ยนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่จุ้ย
สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะ มาอัปเดตภาพตลาดกันเลยค่ะ
ครับก็สำหรับตลาดช่วงบ่ายนะฮะ
อืม
ก็ตลาดบ้านเรานะก็ rebound ขึ้นมานะครับก็
ค่ะ อือฮึ
อย่างที่เราทราบกันนะมี ในส่วนของ นโยบายนะกระตุ้นเศรษฐกิจนะที่ออกมาจากสบสนะครับ
ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นนะนอกเหนือจากช่วงเมื่อวานนี้ที่มีในเรื่องของการอนุญาตให้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะเข้ามาได้บ้างและณตอนนี้เนี่ยก็มีในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะก็เลยทำให้โดยภาพรวมของตลาดเนี่ยบวกขึ้นมานะโดยเฉพาะ ในกลุ่มขนส่งโลจิสติกนะครับวันนี้โอ้โหบวกมาค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ตามต่อด้วยหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ไฟแนนซ์นะครับผม
อืม ค่ะ
ส่วนสภาพบรรยากาศตลาดนะตอนนี้ S50U20 นะฮะมาอยู่ที่831จุดนะครับ
อืม ค่ะ
831จุดซึ่งเป็นจุดที่เราอาจจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะฮะสำหรับ time frame daily ของเรานะฮะที่อยู่ฝั่ง short นะฮะจุด stop loss ของเราอยู่ที่831จุดนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
ณช่วงท้ายๆตลาดก็ต้องบอกว่าดีดขึ้นมาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูจนถึงช่วงท้ายตลาดเลยว่าสุดท้ายแล้วจะกลับมายืนเหนือ831จุดได้หรือไม่นะครับเพราะถ้าสมมุติว่ายืนเหนือ831นะฮะแปลว่าS50U20 นั้นมีโอกาสที่จะดีดจับได้บ้างเหมือนกันนะแล้วเราอาจจะเป็นที่จะต้อง stop loss ฝั่ง short ออกไปนะฮะดูช่วงท้ายตลาดนะดูที่831ครับผม
ค่ะเอาล่ะไปตัวของ Single Stock Future กันเลยค่ะ
ครับสำหรับ Single Stock Future นะฮะในกลุ่มแบงค์ นะฮะดูแล้วโอกาสที่จะรอดนะฮะค่อนข้างที่จะยากเหมือนกัน
อืม
นะครับขอเริ่มต้นด้วย BBL ก่อนละกันนะครับ
ได้ค่ะ
ล่าสุดอยู่ที่100กับอีก50ตังค์นะครับจุด
ค่ะ
stop loss ฝั่ง long ของเราเนี่ยอยู่ที่102บาท50สตางค์นะดูแล้วอาจจะต้องโดน stop loss ไปนะฮะเพราะว่าโอ้โหทำ low ใหม่นะครับในขณะที่ KBank นะครับล่าสุดอยู่ที่80บาท stop loss นะฮะ79บาท75ตังค์ครับ
ค่ะ
SCB ล่าสุดอยู่ที่68บาท75สตางค์นะฮะ stop loss ของเราอยู่ที่69บาท25สตางค์ SCB ดูแล้วก็ไม่น่าจะรอดน่าจะโดนกิน stop เหมือนกันนะครับ
อืม
ถัดมาเป็นทิสโก้กับเกียรตินาคินเราปิดไปแล้วเพราะว่าโดน stop ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับถัดมามาดู
ค่ะ
AOT ครับโอ้โหวันนี้พุ่งกระจายเลยทีเดียวพร้อมกับ
AOT
volume เข้าค่อนข้างเยอะตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับล่าสุด61บาทถ้วนนะครับ AOT hold long ต่อไปจุด stop loss ยกมาอยู่ที่57บาท25สตางค์ครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็น BEM นะครับล่าสุดอยู่ที่9บาท ตลอดทั้งสัปดาห์เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับแต่เราก็ยังฝืนโฮลองกันนะฮะสำหรับ BEM stop loss ถอยลงอยู่ที่8บาท90ครับผม
ค่ะ
ครับถัดมาครับ TQM โอ้โห
โอ้
ณช่วงท้ายตลาด เบรกขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับล่าสุด 126 บาท
ค่ะ
50 สตางค์นะฮะประเด็นก็คือ
อ่า
TQM เนี่ย เรา short แล้ว stop loss เนี่ยอยู่ที่124 บาท 50 สตางค์นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสโดน
ค่ะ
stop loss อยู่พอสมควรเลยนะฮะสำหรับ
อืม
TQM ครับ
ค่ะ
ถัดมาครับเป็นเมเจอร์ล่าสุดบวกเล็กๆนะฮะ16 บาท 40 ครับณตอนนี้นะครับ ฝืน hold long นะสำหรับเมเจอร์ stop loss ถอยลงไปอยู่ที่15 บาท 80 ครับ
ค่ะ
ส่วน MK สุกี้เราปิดไปแล้วนะครับถัดมานะฮะมาดูปตท
ค่ะปิดแล้ว ค่ะ
ช่วงท้ายดีดมานิดนึงล่าสุด35 บาท 50ปตท อยู่ฝั่ง short stop loss 35 บาท 75 ตังค์ครับ
ค่ะ
ส่วนสผ
สผ
นะครับล่าสุด 87 บาท 25 สตางค์นะครับผมสผเนี่ยเขามี trailing stop อยู่ที่84 บาท 25สผนี่คืออยู่ฝั่ง short นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดน trailing stop ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำลดสถานะ short หรือปิด short นะแต่ยังไม่เปิด long ตามขึ้นมาครับสำหรับสผครับ
ค่ะ
ถัดมาครับ PTTGC ล่าสุด43 บาท 25 สตางค์ hold short ครับ stop loss 44 บาท 50 ครับผม
ค่ะ
และถัดไปนะเป็นโรงพยาบาล
อืม
กรุงเทพ BDMS นะครับ
BDMS
วันนี้บวกขึ้นมาล่าสุด20 บาท 80 มา volume ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันสำหรับวันนี้ก็ hold long นะครับ stop loss 20 บาท 30
ค่ะ
ต่อไปเป็น THG โรงพยาบาลธนบุรีล่าสุด18 บาท 80 นะฮะวันนี้ก็ทรงๆนิ่งๆนะครับก็ hold long ครับ stop loss 18 บาท 70 สตางค์
ค่ะ
ถัดจาก THG มาดูฮาน่าต่อโอ้โหฮาน่าก็
ฮาน่า <laughs>
ทำท่าว่าจะโดน stop เหมือนกันนะฮาน่าเนี่ย
ค่ะ
short stop ของเราอยู่ที่42 บาทล่าสุด 43 บาท
อ่า
50 นะมีโอกาสโดนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็นคาราบาวกรุ๊ป CBG ล่าสุดดีขึ้นมาอยู่ที่114
CBG
บาทนะ CBG stop loss ฝั่ง short อยู่ที่125ส่วน trailing stop นะฮะอยู่ที่114 บาท 50 ครับผม
ค่ะ
ถัดมาเป็น InTouch ล่าสุด55 บาท 25 InTouch เนี่ยอยู่ฝั่ง
บีค่ะ
short แต่ว่า stop loss เนี่ยกดลงมาอยู่ที่54 บาท 75 เพราะนั้นวันนี้ InTouch มีโอกาสโดน stop loss นะครับ
อ๋อค่ะ
ถัดมาเป็น WHA นะครับล่าสุด2บาท
WHA
98 สตางค์ของเราอยู่ฝั่ง short stop loss อยู่ที่3บาท 6 สตางค์ครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็นคอมเซเว่นนะครับวันนี้
คอมเซเว่น
ย่อลงมานะฮะถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้ล่าสุด39บาท 75 สตางค์นะครับ
ค่ะ
คอมเซเว่น hold short stop loss 42บาท 74 สตางค์นะฮะและถ้าวันนี้ปิดแดงแบบนี้ stop loss จะกดลงมาอยู่ที่40บาท 50 สตางค์ครับผม
ค่ะ
ถัดมาครับเป็น PTG นะครับ
PTG
วันนี้ก็บวกนะฮะล่าสุด 18 บาท
ค่ะ
PTG short นะฮะ stop loss 18 บาท 90 สตางค์
ค่ะ
ถัดมาเป็น CK Power นะครับล่าสุด5บาท60 hold short นะฮะ stop loss 6บาท 5 สตางค์ครับผม
ค่ะ
ถัดมาเป็น global นะครับวันนี้ดีขึ้นมานะครับล่าสุด 19 บาท 40 สตางค์นะฮะ hold short stop loss global อยู่ที่ 20 บาท 10 สตางค์
ค่ะ
ตัวถัดมาครับ GFPT นะฮะวันทั้งวันยังเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบนะครับล่าสุด 12 บาท 30 สตางค์ GFPT hold short stop 12 บาท 90 สตางค์
ค่ะ
KCE โอเบรกขึ้นมานะพอๆกับ HANA เลยนะฮะล่าสุด 30 บาท
KCE
25 สตางค์ KCE อยู่ฝั่ง short stop loss เนี่ยอยู่ที่ 29 บาท 25 นะฮะเพราะฉะนั้น HANA กับ KCE วันนี้มีโอกาสโดน stop loss อยู่พอสมควรเลยครับ
ค่ะ
และตัวสุดท้ายนะฮะ EON ครับยังอยู่ในแดนบวกนะครับวันนี้
EON
104 บาท 50 สตางค์ครับ hold long stop loss 100 บาทถ้วนครับ
ค่ะ โอเค ไปต่อกันที่ทองคำเลยค่ะพี่จุ้ย
ครับสำหรับทองคำโดย time frame daily เรายังอยู่ฝั่ง
อืม
long นะฮะอยู่ฝั่ง
ฝั่งรอง
long เพิ่งเปลี่ยนหน้า long เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะที่เปลี่ยนจาก short เป็น long แล้วก็ใน time frame daily stop loss 1,939 เหรียญ
ค่ะ
ส่วนการเทรดในภาพระยะสั้นที่เรามองแนวต้านที่ 1,966 เหรียญระหว่างวันมันไปแตะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเป้าหมายถัดไปดูที่
อืม
1,976 เหรียญนะครับ
ค่ะ
ส่วนแนวรับนะครับณตอนนี้เราดูที่ 1953 โอกาสที่จะย่อเนี่ยค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจค่ำคืนนี้สหรัฐก็น่าจะออกมาแย่และมีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวบวกเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าย่อตัวครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเทรดทองคำลุ้นผลคืนนี้อาจจำเป็นที่จะต้องเปิดลองราคาแถวๆนี้เลยครับ
โอเค ในส่วนของ USD Future ราคาพี่จุ้ย
สำหรับ USD Future นะครับเมื่อวานนี้ปิด 31 บาท 18 สตางค์นะซึ่งหลุดจุด
ค่ะ
stop loss ที่อยู่ฝั่ง long USD Future ของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แนะนำปิด
ค่ะ
long USD Future แล้วอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ action อะไรต่อครับ
โอเค โอ้โห ครบถ้วนเลย พี่จุ้ยรวดเร็วมากๆเลย ขอบคุณพี่จุ้ยมากๆเลยนะคะ หมดเวลาช่วงนี้พอดีเลย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห จดกันรัวๆเลยนะคะสำหรับตัวของข้อมูลของพี่จุ้ยเยอะแยะมากมายเลยครบทุกผลิตภัณฑ์เลยนะคะเนี่ยจดกันทันไหมคะ เอาล่ะช่วงนี้เอา